รออะไรพี่รอผมใส่ชุดวัวเหรอ เออน่าสนใจนะ อาร์ตยื่นมือแบบพี่โตเออว่ะอยากเล่นวัวว่ะพอพูดอย่างนี้แล้วแบบนึกภาพในหัวเลยอะคนเอาไปลง TikTok แล้วก็แบบว่าใส่ชุดวัว เหมือนที่เขาเล่นมุนโดแล้ว push อะ แต่นี้เราใส่ชุดวัวแทน แล้วก็ ปัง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  แต่ให้ป่านมี skill เดียวที่ใส่ชุดวัว เออมี skin หนึ่งใส่ชุดวัวไอ้ skin นั้นอะ เอานั้นแหละ ชุดวัวโอ้โห พี่ต้นบอกพี่ต้น donate ให้เลย รอพี่ทำงานนะโอ้โห ได้เลยพี่ ด้ามบนเพิ่งเริ่มชุด mage วันแรกนะพี่พี่จะเอาชุดนี้เหรอ ผมรู้พวกคุณอยากให้ผมน่าอายกันเพราะชุดวัวไม่ได้หรอก ชุดวัวไม่ค่อยน่าอายแต่ก็ต้องตาชุดตาตัวสีม่วงอยู่ดีวะ มีหลายชุดด้วยโอ้โห โอ้โห โอ้โห เอาสุดนะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของมนุษย์คือวาจา พอมันลั่นอะไรมามันนี่เลย มันยาวเลย ตัวโมนี่ เรียกว่าเลดป่ะเอาว่าคุณเดกเอต้าชุดวัวมันลดอยู่ คุณเป็นอะไร คุณเป็นอะไรจะให้ผมเป็นชุดวัวเหรอ ไม่มีหลอดไม่มีอะไรคือจะให้ผมเล่นเลยเหรอ ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นชื่อสกีเหรอพี่ต่วนเดี๋ยวก่อนโอเคสมมติเปลี่ยนไปนะเริ่มตอนนี้ดังตอนนี้ <laughs> ได้ครับ ได้เลยครับ ขอเงินทุนก่อนมันต้องมีเงินทุนก่อนหรือเปล่า ก็จะเอาสัก1,000ชุดวัวมาเท่าไหร่ไม่ใช่ชุดวัวในเกมนะชุดวัวที่ต้องซื้อแต่ search Shopee พี่จ๋าดูดิเขาจะให้ผมใส่ชุดนี้กันเนี่ย ชุด alistar เนี่ย ไอชุดสีม่วงๆเนี่ย พี่ห้ามหน่อยดีละ กูสนับสนุน โอ้ยก็ว่ากันแล้วเราเปลี่ยนหลอดครับเปลี่ยนหลอดเราเปลี่ยนหลอดเริ่มเลยเริ่มเลยเราเปลี่ยนชื่อหลอดเลย เท่าไหร่แชท <laughs> ป่าเลี้ยง เดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดู skin รถแล้วเหรอ ทุกคนพร้อมเลยเหรอพรุ่งนี้เลยไหมนะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ได้อยู่นะ แต่มันต้องรอชุดมาดิเดี๋ยวซ้อมก่อนปะ มันลดราคาอยู่ด้วย โอ้ โห มาครับพร้อมพร้อมครับใครจะทำอะไรมา ดูชุดก่อนดูชุดก่อนไอ้รถไปแล้วเหรอ อ่ะเปลี่ยนหลอดเปลี่ยนหลอดชุดวัวนะแล้วกูไม่ดูเลยเนี่ย
Hello.
ได้รับของขวัญแล้ว <laughs> มูเข้า alistar โอเคเราเปลี่ยนทิปโกนะทิปโกทิปโกเฉยคำพูดไม่เป็นนายคนมัน <laughs> ขอมูคาว alistar 1,000พอ ไม่เยอะไม่เยอะเอาไป1,000 1,000พอ ไปช่วยกันครับ ผมถือว่าค่าอับอายขายขี้หน้าด้วยชุดมันเท่าไหร่วะยังไม่ได้ดูชุดเลย600แล้วชุดก็600แล้วแชท600มันไม่ถึงอุ้ยไม่เอาชุดนี้นะชุด โอ้ยเฮ้ยเอา1,000ก็1,000พอครับผมไม่ได้โลภขนาดนั้นถือว่าลอง test ระบบก่อน test ระบบ300ค่าขายขี้หน้า <laughs> สีทาบ้านโอ้โห ไม่รู้อ่ะ เออ เออ ไปไป แล้วถ่ายรูปเป็นโปรช่อง <laughs> โอ้โห น้องเด็กทำงานอย่างหนัก นี่เราก็ต้อง ลำบากกันหน่อยนะเงินแต่ละบาทได้มาทุกบาทสตางค์ พอทั้งทีเพ้นตัวไม่ถ่ายเก็บได้ไงโอ้โหถ่ายเก็บได้ เดี๋ยวเราลองเล่น alistar เลย มูคาวอ่ะเรามาดู เราดูกันว่ามันต้องแต่งตัวประมาณไหนเอาให้เหมือนที่สุดแต่ชุดวัวมันต้องมีนี่ดีเนาะมันต้องมีเนี่ยมีต้องเป็นนมอ่ะชุดนอนลายวัวไหม ช่วยสนับสนุนได้ครับ1,000 บาท 1,000 บาทนี่น้อยมากเลยนะปิดหลอด1,000เนี่ย ถ้าเป็นชุดนอนน้อยเอามาใส่นอนต่อได้ไง คิดว่าแบบเอาง่ายนะแค่ชุดเก่าอ่ะชุดกล้วยอ่ะ ชุดกล้วยเก่าผมยังโดนเลย อ่ะเดี๋ยวหยิบชุดกล้วยมาให้ดู แบบชุดกล้วยเป็นคอนเซปต์ของรายการนะของช่องไอ้ชุดกล้วยนี่ แต่ประเด็นคือ แม่เข้ามาครับแม่เข้ามาห้องถามเด็กนี่ชุดอะไรลูก อ๋อตอนนั้นทำงานไปเท้าปีแรก ผมไม่นี่ครับทำงานนี่ช่วยนี่ครับ ช่วยมอใส่ชุดกล้วย ก็แต่ปีนี้ก็บอกว่าใส่ชุดวัวก็ได้นะครับ แล้วถ้าแม่ดูไลฟ์ แม่ไม่ดูหรอกไม่เป็นไร แม่ดูก็บอกกิจกรรมที่เหมาะกัน alistar ดิวะ <coughs> เออ nothing can hold me back แล้วกูจะทำเสียงเพลงทำไม เอ้ย skin นี้ไม่เท่ต้อง skin นี้ เฮ้ยนี่ก็มาสี่นะก็เยอะอยู่นะ ไม่แย่นะก็คือฝึกมาแล้วนะ มา แต่ว่าไหนลองคอดิ เฮ้ยอัพผิด skill อะ ไม่ต้องขำไอสัตว์แต่มึงก็ใส่ชุดนี้ ผมเอาอี้มาผมอัพผิดอะ ไป เอาไปเล่นแรงตาหน้า ได้อยู่ได้อยู่ นี่ไม่ใช่แรงนะครับ สงสารคุณเทนเดี๋ยวคุณเทนโดน ลบ LP สกรีนตังก็เสียไอ้สัตว์ยังโดน LP เราก็แค่คีป รีบเวล2เออ มาเลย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 น้าวรัวสวัสดีครับน้องมาร์ท เวล2แล้วเวล2แล้ว ผมไม่ได้อัพคิวมาดิ นี่ถ้ามันเดินมาครับผมแฟดไปด้านหลังมาดันออกโคตรโคตรสุดอะครับ โอ้โห <laughs> รอสะท้อนนัดสิ อุ้ย
แม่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 อยากเห็นน้องชุดวัวแม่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 มอมอมอ
โอเคครับเจอกันครับ โอ้โห โอ้โหปิดเร็วจัด โอเคกูไม่น่าลองเลย เดี๋ยวซื้อเลยเราซื้อเลยเราซื้อชุดเลยเดี๋ยวซื้อชุดก่อนเดี๋ยวตามมาทีหลัง เราก็3หรือ4วะ มันต้อง3พี่อย่างเงี้ยพี่ นี่คุณม่อนเอาใหญ่เลยนะได้ได้ เออเออ เกือบนะเกือบนะ ปิดหลอดภายใน1 วัน <laughs> แต่วันนี้มันเป็นหลอดเงินดอลลาร์นี่มันต้องกี่ดอลลาร์ แต่ไม่ได้ถือว่าผมปิดหลอดให้เลยแล้วกัน ช่องอื่นเขากี่พันกันนะ ถ้าไปดูช่องอื่นก่อนนะ กูเล่นอยู่ใครชิงโดวะ แชทนี่แหละครับไปแล้วครับพี่1,000ไม่ต้องแล้ว หรือพี่อาจจะให้น้องเพิ่มก็ได้นะ อันนี้ดีใจหรือเสียใจในใจก็ดีใจนะผม คือในใจมันก็ดีใจ ลึกๆกันนะแต่แบบคิดดูดีๆหน้ากูต้องม่วงอะไรเร็วนี้ มันจะมีผลเสียอะไรวะเนี่ยแต่เพนหน้าครั้งเดียวคงไม่เป็นไรหรอก กูกลัวมันจะจบแค่ครั้งเดียวไง ชนว่าวอ่ะ เอ้ย เฮ้ยมั่วจัด อุ้ยสวยคุณม่อนโอ้โห เออมาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย โมโม กดเทฟแฟร์บ่อยแล้ว cooldown แฟดยังเท่าเดิมไหมอย่างเซียนเท่าเดิมพี่เท่าเดิมครับ เนี่ยมีหลอดเล็กๆอยู่พี่ต้นมันจะ cooldown เอง โอ้ยกู หันไปเห็น
แม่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 อยากเห็นน้องชุดวัวแม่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 มอมอมอ
แหมแหมอยากเห็นน้องชุดอ้วแหมแหมแหมมอมอมอ โหเนี่ย สวยครับสวยครับสวยครับ สวยครับสวยครับสวยครับ นี่ไง ฮู้ เหมือนพี่กิฟต์ป่ะเหมือนพี่กิฟต์ป่ะ คุณมอนเหมือนพี่กิฟต์ป่ะ ซื้อ ซื้อ อืม
อืม
เซียนอยู่นะผมเซียนอยู่บ้านอาหารจริงเลยได้อยู่ป่ะได้
ได้อยู่ได้อยู่
อ่า สเต็ปผมมันมีไง ต่อเอิร์ธอยู่ปะเนี่ย คุณดูแล้วกันนะคุณเทนต้องบอกสเต็ปผมดีจัดอ่ะอันนี้คือเราผมเล่นครั้งแรกนะพี่ต้นนี่อย่างนี้ผมได้อยู่ปะ ได้เลยเด็กๆได้เลย
อุ้ย
เราต้องแบกแล้ว
บนคอนโดนไม่หยุด
เราต้องแบกแล้วครับ ไอสัตว์เจ๊มันเกิดจัดเลยวะ คอนโทรลเอฟตีละครั้งหน่อย
อย่ารอคนเด็ก
อ๋อ
770
ควายครับคนควายครับ เนี่ยกลัวผมไงมันกลัวผมไง
ต้องเล่นมุม
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่นี่ไง โอ้โหโคตรแผนอะ ดูดิ อุ้ยโอ้โหนิดเดียวฮะโอ้ย
เฉียดสิกมาก
ถ้าซิกไม่อันตินะเอาของซับโอ้เอาของผิดด้วยอะไร ตะกี้ได้ไหมครับได้อยู่ปะ แต่แฟดโอ้โหโคตรเจ๋งอะครับ ช็อตตะกี้ถ้าเจอในแรงนี่คุณเทน ติ๊กไหม report ไหมครับ นิดนึงนะนิดนึงนิดนึง เฮ้ย บนเป็นรูแล้ว
โอ้ย
อ๋อสู้เจไม่ได้เหรอวะ มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ สต็อปตายพี อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
รอ มา
ผมเห็นใครเทเลมาเจ็ด แย่แล้วครับ
มาลงแป๊บ มา อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห แรงจังวะ
มัน
มาแล้ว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  มุมอย่างเงี้ยมุมดีเลย อุ้ย
โอ้โห ได้เวลาได้เวลาแล้วคุณ <laughs> ได้เวลาแล้วคุณ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วทีมมาแล้ว รอด้วยรอด้วยทีม นี่ผมตัน ได้อยู่ โอ้โหมันเอามันแฟดเลยครับมันแฟดไล่ทารอนเลย
ชีวิตก็เหมือนซูชิ แต่ถ้าเงินหมดก็ต้องกินไข่หวาน แต่ลืมว่าข้าวเหนียวมะม่วงก็ยังอร่อย
ขอบคุณครับขอบคุณ300 บาทครับ ใครอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้เริ่มอยากกินซูชิแทนแล้วถ้าเอา1,300ไปกินซูชิอ่ะ โหเปิดยอดทีคนไม่พร้อมสุดจ้ะ โอ้โหเต็ม10แม่งดันอย่างโหดอัน ไอ้เชี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย เรียบร้อยอุ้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 ย สวยครับ ไม่ได้เนี่ยพวกเราเนี่ย ของเริ่มมานะ ยาหมิ่นบัวนะ อันนี้ขนาดยังไม่ใส่ชุดนะถ้าใส่ชุดพลังเพิ่มนะครับ โหดไหมโหดไหม สำหรับผมอะสำหรับเนี่ยถามพี่พีมเลยแรงเอ็มแรงเอ็มมีไหมอย่างเงี้ย วัวโหดอย่างเงี้ยมีไหม วัวต่อ
อาจจะต้องโซนเอา
เออ
ไม่เห็นเจนไม่ปลุก โอเค
เจ๊มาแล้วเจ๊มาแล้วครับ ผมควรเล็งใครก่อนดี
โอ้สวยจัด
อุ้ยอาคาสะไม่ตายอุ้ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอ้โห อุ้ยโอ้โหมันบ้ามันบ้า อุ้ยอุ้ยตายนะถึงตายนะโอ้โห
โอ้โหแรงเกิน
มึงแรงจัดอะ ตะกี้แบบเกือบรับนิดนึง มุมดีแล้ว นิดเดียวนิดเดียว ถ้าเรนโบว์ไม่เล่นอาถอกแล้วนะ
<laughs> ไม่ตาย
โอ้โหจีจีโอ้ ไม่ทำไมเครื่องมันแหลกกันตะกี้ โอเคครับคุณเทนเดี๋ยวผมไปแรงต่อแล้วตาท้าแล้ว
โอเคครับ
ครับผมครับผมครับ เต็ม10ลืมถามคุณเทนเลยเต็ม10เท่าไหร่ ครบพันแล้วเหรอครบแล้วครับคุณเทนครบแบบครบแล้วแบบ1,300ด้วยเกินมา300